ไอเห็นแอปเปิลโคก แอปเปิลป่าเบิ่งนี่ กำลังออกจ้ะ แอปเปิลแต่อันนี้ดอกมันจะยื่นออกมาแบบนี้ ตรงหนึ่งอันนี้จะมีสามดอก ถึงห้าดอก เป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือกระถินฝรั่ง เมื่อนี้ไอพาพี่น้องมาเลาะทะเลจ้ะ แต่ว่าน้ำขึ้นเนาะ น้ำขึ้นมาเร็วเกินไปจ้ะ เดี๋ยวสิพาเลาะทางพ้นของคนเบรตันเนาะพี่น้องจ้ะ สิพาพี่น้องมาทะเลก็ Come here, where you go? งามขนาดเลยน้องเบิ่งนี่หุ่นไล่กาจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ะ เมื่อนี้นะว่าสิพาพี่น้องมาหาหอยแต่น้ำขึ้นเนาะพี่น้อง ไอเห็นหมากพุ้นหรือหมากพลัมนี่แหละ ไอเห็นก็จะโพสต์ในเฟซบอกว่าเอาไปกินส้ม ยอดเลยนี่นี่ไอจำไม่ได้ว่าหมากพุ้นหรือหมากพลัมเนาะ นี่จ้ะไอว่าแล้วว่าไอต้องได้อะไรสักอย่าง
They are not ready, huh?
This is Thai people like to eat sour.
Ah, okay.
โอเค
Okay, Thai people.
<laughs> ปะ
<laughs>
นี่จ้ะลูกพุน
Ah, yeah.
นี่คือกระเป๋าวิเศษของไอ โอ้ everywhere เลยปะถ้ามันสุกเดี๋ยวไอสิพาพี่น้องมาเก็บเนาะ แต่เมื่อนี้สิเอาไว้กินส้มจ้ะไอต้องได้อะไรสักอย่างแล้วสไตล์ไอนะ เอาไปกินส้มเด้อ เดี๋ยวไอสิพาพี่น้องกินส้มแซ่บอ้าวป๊า carry for your wife please to pay. อันนี้มันเกิดเองนะจ๊ะบ่ได้อยู่ในสวนนี่เป็นทะเลนะจ๊ะ
Are full here
แม่
above.
ตาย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 พี่น้องมานี่ส้มบัดตายลูกพรุนครับเนี่ยอือหือหมดแล้ว ตรงนี้ล่ะ Only that area.
Yeah.
Where?
Mm. I show how beautiful this is. Good.
<laughs> นี่เนาะพี่น้องจ๋า
Allez.
เดี๋ยวจะเบิ่ง นี่ไอได้ อันนี้เป็นลูกพรุนดิบเดี๋ยวพี่น้องจ๋า เอาสำนีเนาะ เอาพอกินจ้ะ เดี๋ยวเก็บไว้กินซุปพร้อม ถ้าเขาอยากเดี๋ยวเขามาเอาใหม่เอ้ย อันนี้คือสิ่งที่ไอได้ เอาไว้กินส้มจ้ะ มาครับ บางนั้นยังเหลือหลายอยู่ เอาไว้ให้มันใหญ่เนาะ เดี๋ยวสิพามาเก็บตอนมันสุก one month เนาะ อันนี้คืออย่างน้อนี่ เป็นกกอย่างน้อนี่ โอ้ย อ๋อ อันนี้ I know what this is also พรุน อันนี้เป็นพรุนป่าจ้ะ ที่เป็นกกน้อยๆที่ไอเคยเก็บอยู่ฝรั่งเศส ก็เก็บตรงนี้แหละ แต่อีกเมืองหนึ่งปีที่แล้วเนาะ อันนี้เป็นเชอร์รี่จ้ะ เชอร์รี่น้อยๆอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นเชอร์รี่คือกันกับอยู่เฮือนอายบ่แซ่บ มันสำหรับนกไอคิดว่านะบ่ค่อยอร่อยเลยจ้ะ พรุนที่ไอเคยเก็บ เวลานี้มันสิเป็นสีม่วง แซ่บเลยจ้ะเด้อ ส้มๆ ส้มกว่าตัวใหญ่อีกจ้ะ เก็บเมื่อก่อนเด้อจังหน่อย มักเล็บแมว ไอ้มักกินส้ม ส้มแห้ง ไป ผักโขม ที่อาเคยเก็บจ้ะ ผักโขมที่มีไส้ปัดข้างหลัง ผักโขมเกลือ มื้อนี้บ่เก็บเลยจ้ะ เพราะว่าเก็บมื้อนั้นน่ะเค็ม เราต้องไปเก็บอยู่ในดินที่แบบบ่แม่นทะเล พี่น้องจ้ะ อันนี้ก็เป็นพรุนแล้วจ้ะ พรุนน้อย พรุนน้อยน้อย สีฝาดเล็กน้อยจ้ะ แต่ก็แทนความเปรี้ยวได้อยู่ คล้ายๆกับมักเบน มักเบนฝรั่งเศส ปีที่แล้วไอเก็บจ้ะ แต่ไอเก็บตอนที่มันเป็นสีม่วงแล้ว เห็นเทวดาเงียบ
Oh, the face. <laughs> It must be very sour, even for Thai person.
ไทย
Huh?
พอ
Oi, oi, oi.
เต็มอยู่ ไอเห็นแอปเปิลโคก แอปเปิลป่าเบิ่งนี่กำลังออกจ้ะ แอปเปิลแอปเปิลพูนไอซิมเราได้จ้ะเด้อมันขมจ้ะ มันยังบ่ฮอดเวลาของมันเต็มอยู่ Look at here เบิ่งนะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเก็บได้จ้ะยามมันก่อน อย่างน้อยไอมาทางนี้ไอโชคดีเด้อ ไอหัวผลไม้หลายแฮง อันนี้มันเอิ้นว่าหมากอีหยัง <laughs> แนวดูดเด็กน้อย ดูดนมพี่น้องยากไปยากมา
They are very nice.
บรรยากาศดีมากอันนี้กกหยังอีน้อนี่กกหยังน้อนี่ Look like an apple เลยอ๋อป้า this is a pear. Oh, apple, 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 apple พี่น้องนะ You see over there?
No, I don't see anything.
Over there, there, here, here, come here, see, come, come to me.
Oh, yes. Yeah.
What, แอปเปิลดกขนาด Wow, I am lucky today นะย่างเรื่อยๆ ย่างหาเห็ดจ้ะเพื่อมีเห็ดเห็ดผึ้งอันนี้คือกระถินฝรั่งเนาะสิเป็นประมาณนี้นะจ๊ะเด้อเดี๋ยวสิพาพี่น้องเก็บเนาะอ่ะไปะนี่คือกระถินเนาะอ่อนๆเลยได้นี่กระถินนี่เป็นพืชตระกูลถั่วเด้อจ้ะเด้อพืชตระกูลถั่วเนาะมีคู่เหมือนเด้อแต่ในคู่เหมือนนะเพิ่นบอกว่าตรงที่ไออ่านมาแต่ว่าตรงประเทศไออยู่เนาะเพิ่นบอกว่า ถ้ากินแล้วจะวิงเวียนศีรษะ แต่ก็บ่รู้ว่าแนวใดเนาะถ้าสังเกตดีๆนี่มันสิมีเป็นแบบนี้เนาะอันนี้คือใบของมันใบคู่ขึ้นมาแบบนี้ มันมีตั้งแต่ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่แปดคู่ฮอดเก้าคู่เนาะดอกมันก็จะเป็นแบบนี้คล้ายๆกับดอกอัญชันจ้ะถ้ามีดอกหลายๆอายว่าอาสิเอาไปนึ่งใส่ข้าวอยู่ให้มันเป็นสีเนาะมันสิเป็นแบบนี้ คู่เหมือนของมันมันจะเป็นช่อจ้ะดอกมันจะเป็นช่อ แต่อันนี้ดอกมันจะยื่นออกมาแบบนี้ ตรงหนึ่งอันนี้จะมีสามดอก ถึงห้าดอก เป็นแบบนี้เนาะอันนี้คือกระถินฝรั่งจ้ะนี่จ้ะนี่คือกกของมันเนาะกกใหญ่ของมัน เขาก็เด็ดเอาแค่ยอดของมันแบบนี้พี่น้อง เอามากินเนาะ ตอนที่มันเกิดมาใหม่ๆ มันจะไม่มีขน แต่พอมันแก่แล้วมันจะมีขนจ้ะพี่น้อง ขนแบบนี้ แล้วที่สังเกตง่ายๆ คือมันจะคล้ายๆตำลึง มันสิมียอดออกมาแบบนี้จ้ะ สองสามยอด คล้ายๆกับตำลึง อันนี้คือมือของมันเนาะ อันนี้คือ common vetch จ้ะ common vetch หรือกระถินฝรั่งเนาะ ที่คนไทยเพิ่นเอิ้นว่ากระถินฝรั่งจ้ะ หมดแล้วบ่ นี่จ้ะ เอาเก็บไว้เพื่อจะไปกินกับ เนี่ยนะ หอยนางรมจ้ะ ไปเก็บรอบหน้าเนาะ แบบอ่อนๆ มันนี่มันสิดีมากเลย ถ้าเราเก็บแบบอ่อนๆ พี่น้องมันนี่ เห็นบ่ แบบอ่อนๆ มันจะไม่ค่อยจะมีขน ใหญ่มาแล้วขนไม่ว่าอะไรเด้อจ้ะ เกิดมาใหม่ๆ ขนน้อยมาก แม้แต่คน เอ้ย บ่แม่น
What is this good for?
<laughs> This is what they call it, like a common vetch, right? But I forget it's good for. But you know, in that time in Roman, right, when they are fighting, they don't have the medicine, right? When they have problem in the throat, you can and put around. สมัยโรมันเนาะ เขาว่านะ พวกตระกูลของถั่วนี่ เวลาที่เขาเจ็บตรงข้อแบบนี้พี่น้อง เขาสิตำตำตำ แล้วเพิ่นสิเอามาทาเนาะจ้ะเนาะ เอามาทาแล้วก็สิเซา ส่วนสรรพคุณกินนี่เดี๋ยวไอจะเขียนให้เนาะ เพราะว่าไอก็ลืมจ้ะ แต่สรรพคุณทางยาที่ไอเบิ่งนี่ก็คือแก้เจ็บจ้ะ ก็คือเวลาที่เฮาเป็นเจ็บอีหยังแบบนี้พี่น้อง คือบ้านเฮาก็มันสิมีใบยาวๆอะเนาะ มาพัน อันนี้คือการเฮาตำตำตำ แล้วเฮาก็มาแปะในตรงที่เฮาเจ็บ ถิ่นกำเนิดมันมาจากฟินแลนด์นะจ๊ะ ประเทศที่มีเทื่อแร่เนาะ นี่ แบบน้อยๆ แบบนี้พี่น้องเบิ่งนี่ มันสิคือดอกอัญชันมาก มา มดมาเฒ่าเอ้ย หากินกับโคกกับดงนี่แหละจ้ะ <laughs> ไปละ นี่ เห็นบ่ เวลามันน้อยๆ แบบนี้ใบมันจะแตกต่างมาก มันดูแบบคือแบบบ่ค่อยมีขน จนบางเทื่อเฮาคิดว่าเฮาเก็บผิด แต่บ่ได้ผิดดอกจ้ะ อยู่ที่ว่าตอนนั้นเฮาเก็บตอนมันน้อย มันใหญ่ส่ำใดแบบนี้นะพี่น้องจ้ะ คู่เหมือน เคยบอกแหละ มันสิเป็นพวงๆ ดอกมันนี่ นี่เนาะ
Okay.
Okay, a minute. นี่ถุงนี้ก็ this is for the fruit, okay, for today. <laughs> And this is for another one. I already ready for <laughs> ไอเตรียมพร้อมเสมอจ้ะ สำหรับเอาของมาใส่เนาะ นี่จ้ะ กระถิน ไอมักเก็บตอนน้อยๆ แบบนี้ มันสิแซ่บ อ่อนด้วยจ้ะ อ่อน คนถามว่ามีงูอยู่บ่จ้ะ มีนะจ้ะ มี ย้านคือกัน Right here. Okay, I see this
This one.
โอ้ ว้าว นี่จ้ะ มันสิมีมือมันคือตำลึงอะแหละ มันสิเกาะนั่นเกาะนี่พี่น้องบ่เห็นมันนี่มือมันเกาะซ้ายเกาะขวานี่โอ้ย so beautiful สวยนะป๊าถ้ามีหลายๆเนาะพี่น้องไอจะเอาไปนึ่งจ้ะ ไปนึ่งใส่ข้าวให้มันเป็นสี คือสีงาม Common wheat หรือกระถินฝรั่ง เอาอย่านี่จ้ะ ไม่ค่อยจะมีขนคือไอว่าเลยจ้ะ ขนมันจะไม่เยอะจ้ะ อ่อนนะ แรกๆไอสิบอกพ่อใหญ่บอกว่าให้เราจอดอยู่พุ่นจ้ะ อันนี้จ้ะ นี่ยอดสวยๆเนาะ วัชพืชนะพี่น้อง วัชพืชเนาะ เราจะเก็บเท่าใดก็เก็บเลย เพราะว่าจังไดเพิ่นก็ฟันทิ่มพวกแบบนี้นะ แต่ว่าอีหยังที่เป็นแบบ ยกตัวอย่างเนาะ สะเดาฝรั่ง ดอกไม้หรือยอดต้นไม้ที่กินได้ เราก็เอาพอสมควรนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นต่างชาติ เวลาที่ฝรั่งเพิ่นแนมเรามันสิแนมบ่ดี แต่แบบนี้นะคือเก็บไปโลดจ้ะ เก็บส่ำใดก็เก็บโลดเนาะ แต่มื้อนี้ไอก็เอาส่ำนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวข้างหน้าไอได้หยังอีก เดี๋ยวไอสิพาพี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะ This is what they call common wheat, okay? This is going well with oyster. You can eat raw, cook, whatever you want, okay? But now I am finished จ้ะ ไอเว้าภาษาอังกฤษในเด้อจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นใหญ่เพิ่นอยากให้ไอเว้าภาษาอังกฤษเนาะ เพราะว่าลูกเพิ่นก็ติดตาม อันนี้เพิ่นเอิ้นว่า elderberry นะจ๊ะ คนจะนิยมเอาไปทำน้ำ ไปทำเป็นเจลลี่ให้เด็กน้อยกิน อันนี้เราสามารถเอาไปต้มจ้ะ เอาไปต้ม ดอกมันเนี่ยไปซุปไข่ทอดแซ่บ มันหอมด้วยจ้ะ มันจะคล้ายๆกับ medicine, right? The smell like a medicine, right? เอาไปเฮ็ดน้ำเชื่อมก็ได้จ้ะ คือไอ้บอกนะจ๊ะเนาะ ถ้าเราเก็บอีหยังแบบนี้นะ เราเก็บเท่าที่เราจำเป็น เพราะว่านี่คือมันเป็นกกไม้เนาะ เก็บแค่ว่าส่ำนี้พอแบบนี้เนาะพี่น้องจ้ะ เราอย่าเก็บหลายนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าคือไอ้บอกว่าฝรั่งนี้น้อยเปอร์เซ็นต์มากที่เขาสิใช้ชีวิตคือเฮาอะนะ ไอ้ก็เอาส่ำนี้เนาะ อันนี้เนาะ ข้าวบาเล่ เหรอ
This is for growing, they are growing this for making the bread.
The bread เนาะ
Wheat.
อ๋อ wheat เหรอ
Then we will make the wheat.
กระถินฝรั่งนี้มันมีหลายชนิดนะจ๊ะ อันนี้ก็แม่นนะจ๊ะ เราสังเกตที่ดอกเนาะ เราสังเกตที่ดอกมันจะ มันเป็นตระกูลเดียวกันแต่คนละสี มันจะคล้ายๆกับ common blue violet เนาะ common blue violet ก็มีจะสีชมพู เอ้ย ไม่ใช่ สีม่วง ม่วงอ่อน อันนี้คือกันจ้ะ สีขาวก็มีตัวนั้นนะ อันนี้ก็คือกันเนาะ This is a the same, right? This is a purple. This is a What? Pink.
Pink, yes.
Yeah. So it's the same. สำหรับวันนี้ไอก็จะขออนุญาตเมื่อแล้วเนาะไอก็ได้ นี่ พอกิน <laughs> แล้วก็ นี่ เดี๋ยวไอสิพาพี่น้องกินเมื่อนี่แหละ คือไออยากกินส้มแห้งขนาดเลย ไอหาแนวกินส้มก็บ่ได้มะม่วงก็บ่ส้มปานใดมาเจอลูกพรุนสุกๆนี่โอ้ยสุกประสันดิบนี่ก็มีแห้งจ้ะมื้อนี้ก็ขออนุญาตเมื่อก่อนนะคะเนาะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้อายและก็ KPP Channel and Bye He Sale. So thank you to everybody for supporting KPP Channel. See you again next video. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ See you again next video. Bye bye. Au revoir. <laughs> No, this is a big field, for the
ข้าวบาเล่บ่
growing. Yeah.
บาเล่กับวีตเนี่ยอันเดียวกันบ่อาจสีเดียวกันเนาะอาจก็บ่รู้นะจ๊ะเนาะมาพาปลาออกกำลังกายจ้ะ My pet <laughs> สัตว์เลี้ยงของฉัน <laughs> โอ้ นี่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 
Never enough. Huh? Never enough.
<laughs> มันอยากได้ดอกมัน